หิมะ หิมะถล่มเกาหลีอีกครับ ปีนี้นะครับเนาะ ถ่ายบรรยากาศหิมะให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ มาอาบหิมะนำกัน ตกดีแท้ๆ นะ <laughs> ตกทุกคืนครับ เมื่อคืนนี่ก็ตกเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่แฮงครับ มื้อนี้แฮงคัก แฮงคักหลายครับ เอาบรรยากาศหิมะตกครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ ปีนี้ตกหลายครับ หิมะตกตลอดครับ ตกแฮงครับพี่น้อง ตักหิมะให้พี่น้องเบิ่ง หนทางเริ่มสูงครับ มื้ออื่นนี่ก็ต้องใช้รถดันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ดันไปแล้วเทื่อหนึ่ง ดันไปแล้วเทื่อหนึ่ง มันตกมาอีก มื้อนี้มันสิตกแฮงครับ 80% นะ ทุกเทื่อมันตกแค่ 60% นะ มื้อนี้มันจะตกอยู่ 80% ตกฮอดตี 3 ซั่น แต่ 6 ทุ่ม มันตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพุ้นครับ 2 ทุ่มพุ้นเนาะ แล้วก็รินมาเรื่อยๆ ก็มาแฮงตอนนี้แหละครับ โทรศัพท์ก็เริ่มหนาวๆ ครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องให้กำลังใจครับ โฆษณาบ่ทันมี บ่ได้พิน เขาตัดโฆษณานะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับเนาะ อีก 2-3 อาทิตย์ครับ เดี๋ยวได้รับพินนะ กำลังส่งขอไปอีกครับ กะโฆษณาก็สิเข้ามาคือเก่าครับ บ่เป็นหยัง ดูไปเรื่อยๆ ครับ บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมาครับเนาะ ลางเทื่อก็ไปบ้านไปเยี่ยมยามพี่น้องก็ช้าแหน่จักหน่อย ก็ขออภัยนะครับเนาะ เฮ็ดงานไปนำครับ